โอ้ ทุกคน ตัวนี้นะครับ นี่ผมอ่านถูกหรืออ่านผิดก็ไม่ว่าผมนะครับ นี่ยูทาห์แรปเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงหางก็จะมีเสียงด้วยนะครับทุกคน นี่ โอ้โห เสียงลากยาวเลยครับทุกคน มีปีกเหมือนนกนะครับ นี่ แล้วก็มีเล็บสามเล็บนะครับ มีกรงเล็บสามกรงเล็บนะครับ นี่ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้นะครับ นี่นะครับ บิดหางก็จะ คอก็จะเอียงได้นะครับ ก็จะมีเสียงได้นะครับทุกคน นี่ ข้างหลังนี่ก็คือเคยมาว่ายอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเราแล้วนะครับ นี่นะครับ สไปโนซอรัสนะครับ นี่นะครับ สไปโนซอรัสนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สแกนแอปอะไรต่างๆ นะครับทุกคน นี่ กดตรงนี้ก็จะมีเสียงได้เหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ มีแสงด้วยนะครับ นี่ เคยมาว่ายน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาของเราแล้วนะครับ นี่ นี่ในช่วงเปิดตัวของ Jurassic World Rebirth นะครับ ไทยแลนด์นะครับ นี่ กดตรงนี้ก็จะมีเสียงด้วยนะครับทุกคน นี่ นี่อ้าปากด้วยนะครับ นี่มีลิ้นใหญ่มากเลยครับ นี่แขนใหญ่มากเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ นี่ตัวนี้นะครับ นี่เท่มากเลยครับ นี่ก็น่าจะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ที่มันอยู่ในน้ำนะครับ นี่กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้นะครับ นี่ทุกคน นี่ โอ้โห นะครับ เยอะแยะมากเลยครับทุกคน นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์กินพืชนะครับ นี่ ก็จะมีหนามมีอะไรนะครับ หางก็จะมีหนามนะครับ นี่นะครับ แต่ไม่มีเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ คอก็สามารถบิดหักเอียงได้นะครับทุกคน นี่ นี่นะครับ กดตรงคอมันก็หางก็กระดุกกระดิกได้มาด้วย ได้ด้วยนะครับทุกคน นี่ นี่ ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์กินพืชอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ กดตรงนี้ก็จะมีเสียงด้วยนะครับทุกคน นี่ นี่นะครับ อ๋อ โอ้ ตัวนี้ Jurassic World Rebirth นะครับ นี่ทุกคน มีทุกคอลเลกชันเลยครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นหางเหมือนวูล์ฟเวอรีนนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ มีกรงเล็บเหมือนวูล์ฟเวอรีนนะครับ นี่ ตรงนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็กดตรงนี้ก็จะกระพือปีกได้ กระพือปีกได้ด้วยนะครับ นี่ทุกคน นี่ นี่ครับ โมซาซอรัสนะครับ นี่ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้นะครับ นี่ โอ้โห เสียงงับแรงมากนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นโมซาซอรัสเดี๋ยวนะครับ เล็กนะครับ นี่นะครับ นี่ เป็นตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับทุกคน นี่ โอ้ นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นทีเร็กซ์นะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ อ้าปากได้นะครับ นี่ <laughs> นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเสือเขี้ยวดาบนะครับทุกคน นี่ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้นะครับทุกคน นี่ เป็นเสือเขี้ยวดาบนะครับทุกคน นี่ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ นี่ เงียบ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 นะครับ นี่ โอ้ ตัวนี้นะครับ สีจีวรพระนะครับ นี่ สี iPhone 17 Pro Max นะครับทุกคน นี่นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ มีเป็นรีเบิร์ธเหมือนกันนะครับ นี่นะครับทุกคน นะครับ กดตรงนี้ก็จะมีเสียงได้เหมือนกันครับ นี่ทุกคน โอ้ เสียงดังมากเลยครับ แสดงว่าแบตเตอรี่น้องเขายังมีอยู่นะครับทุกคน นี่ นี่นะครับ นี่ แขนของน้องเขาจะเล็กๆนะครับ พันธุ์นี้นะครับ นี่ โอ้ นี่ อินโดมินัส อินโดมินัสนะครับ เล็กนะครับ นี่ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้เหมือนกันนะครับทุกคน นี่ นี่ แล้วก็จะมีเสียงด้วยนะครับ ลำคอก็จะมีเสียงสี แสงสีเขียวๆอะไรเนี่ยครับ นี่ นี่นะครับ อินโดแรปเตอร์นะครับทุกคน นี่ นะครับ เสียง โอ้โห เสียงโหยหวนนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เยอะมากเลยครับนี่ <laughs> นะครับ นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่านะครับ ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะครับ นี่ จะเป็นยูทาห์แรปเตอร์หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ ทุกคนนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนไข่ไดโนเสาร์นะครับ แปลงร่างมาก็จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่เหมือน อันนี้เหมือนกันนะครับ อินโดแรปเตอร์นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจำลองเล็กๆมานะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับ นี่ โอ้ เท่มากนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์กินพืชนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ทุกคนนี่นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนไดโนเสาร์หมดเลยนะครับ ทุกคนนี่ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้นะครับ นี่ น่ารักมากเลยนะครับ นี่ โอ้โห นะครับ แต่ไม่มีเสียงนะครับ นี่ หรือว่ามีเสียง หรือว่าแบตเตอรี่หมด ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวของทีเร็กซ์นะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่ โซนนี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นไดโนเสาร์หมดเลยนะครับ โอ้ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ครึ่งหนึ่งเป็นสีเหลือง ครึ่งหนึ่งเป็นสีเขียวนะครับ ทุกคนนี่ โอ้ เยอะมากนะครับ นี่ ไมคงไมคามก็มีนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ นี่ เป็นโซนของเล่นหมดเลยนะครับ ทุกคน ของเล่นเยอะมากเลยนะครับ